ครับนี่คือบริเวณทั่วๆไปนะครับของ ถ้ำแสงเพชรนะครับอันนี้คือหน้าผานะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคือหน้าผานะครับ ครับวันนี้นะครับคนมาเที่ยวนะครับถ้ำแสงเพชรนะครับ เยอะนะครับเนื่องจากว่า เป็นวันที่ออกพรรษาใหม่ๆนะครับ คนก็จะมาทำบุญนะครับ ที่วัด นะครับถ้ำแสงเพชรนะครับ นะครับ นี่คือ เป็นสถานที่หลวงปู่มั่นนะครับ เคยมาปฏิบัติ ธรรมอยู่ตรงนี้นะครับ
น้ำนี่นะ โอ้จำ
ครับวันนี้นะครับ คนก็จะมาทำบุญเยอะนะครับ นะครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชานะครับ เคยมา ปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ